สวัสดีผมจะมาพูดเรื่องลักษณะไก่ไซง่อน ที่เซียนไก่ต้องรู้ลักษณะไก่ไซง่อน 100% โหงวเฮ้งดีต้องประกอบไปด้วย 1 ลักษณะส่วนหัวต้องมีกะโหลกที่หนามีขนาดที่ใหญ่มีโหนกแก้มที่โดดเด่น ใบหน้ามีความดุและเชิด 2 ลักษณะโครงสร้างลำตัว ไก่ไซง่อนจะมีโครงสร้างลำตัวขนาดใหญ่ ผิวหนังมีสีแดงมีความหยาบหนาและมีความแข็งขนที่บริเวณลำคอจะมีน้อยหรือแทบไม่มีเลย และน้ำหนักตามมาตรฐานของไก่ไซง่อนจะอยู่ที่ 2.8 ถึง 5.0 กิโลกรัม 3 ลักษณะของลำขาและเกล็ดขาจะมีลักษณะเกล็ดขาที่เรียงกันอย่างสวยงาม เป็นระเบียบมีเกล็ดขาตั้งแต่2แถวขึ้นไปทั้งสองขาสามารถตีหักตีนอนได้ ส่วนไก่ไซง่อนที่มีเกล็ดขาเรียงกันตั้งแต่3แถวถึง4แถวถือว่าเป็นไก่ที่หาได้ยากมากแข้งจะเป็นทรงสามเหลี่ยมแต่แข้งสี่เหลี่ยมจะดีมากแข้งลักษณะกลมจะไม่นิยมนำมาเล่น ส่วนของต้นขาต้องมีขนาดใหญ่และกล้ามเนื้อเป็นมัดรูขุมขนกว้าง 4 ลักษณะดวงตาปากและขนหางลักษณะดวงตามีความคล้ายกับดวงตาของกบกล่าวคือจะมีลักษณะกลมมนใหญ่และมีสีขุ่นลักษณะปากมีความใหญ่หนาและแข็งแรง ส่วนหางจะมีขนที่ใหญ่และรูปร่างคล้ายใบพัดลักษณะใบหน้าของไก่ไซง่อนลักษณะไก่ไซง่อนลูกผสมไก่เวียดนามบวกไก่ลูกผสมไทยหรือพม่าจะมีลักษณะดีโดดเด่นดังนี้จะมีโครงสร้างกระดูกใหญ่ขันเสียงดัง แข้งมักจะใหญ่แต่แข้งกลมเล็กมักจะชนเก่งแทบทุกตัวเกล็ดมักจะเป็นเกล็ดสองแถวแบบตะเข้ขบฟันเกล็ดเม็ดข้าวสารมักจะสวยมีจิตใจที่อดทนแข็งแรงผิวหนังหนาเหนียวกล้ามเนื้อแข็งแรงปากหนาใหญ่ทน สามารถจิกจับคู่ต่อสู้ได้ลักษณะลำตัวไก่ไซง่อนลักษณะการชนไก่ไซง่อน 1 จะเป็นไก่ที่ออกแข้งหนักลำโตตีเจ็บปวด 2 ต่อสู้อย่างอึดและทนมากเชิงมวยของไก่ไซง่อนนั้นจะมาในลักษณะมีความหนักหน่วงและรุนแรง บางตัวจะสามารถจำแผลได้แม่นเมื่อได้จังหวะจะเดินหน้าจิกและสู้ไม่ปล่อยจนคู่ต่อสู้ต้องยอมแพ้ไปเอง